เคล็ดลับที่เก้า มีธุรกิจเป็นของตัวเอง วันนี้ฉันจะสอนเรื่องธุรกิจให้เธอ คุณเกลเลอร์เอ่ยขึ้น ผมดีใจมาก เพราะเขาชวนผมไปห้างสรรพสินค้า โดยให้เหตุผลว่าการไปห้างสรรพสินค้าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้เรื่องธุรกิจ อีกอย่างฉันจะได้ถือโอกาสนี้ซื้อของที่ระลึกให้เธอด้วยเลย พอไปถึงห้างสรรพสินค้า คุณเกลเลอร์ก็พาผมเดินดูร้านค้าต่างๆในห้างอย่างไม่รีบร้อน แล้วถามผมว่าเธอคิดว่าร้านไหนน่าจะทำกำไรได้มากที่สุดในห้างนี้ ผมกวาดสายตาไล่ดูไปทีละร้าน จนกระทั่งรู้สึกสะดุดตากับร้านเสื้อยืดที่มีลูกค้าแน่นขนาดกว่าร้านอื่นๆ ธุรกิจที่มีกำไรสูงกับธุรกิจที่มีกำไรต่ำ น่าจะเป็นร้านนั้นหรือเปล่าครับ พอดูคนเข้าร้านเยอะที่สุดแล้ว คิดไว้แล้วเชียวว่าเธอต้องตอบแบบนี้ ยังอ่อนหัดอยู่นะ จริงอยู่ว่าร้านนั่นน่าจะมีกำไรสูง พอมีลูกค้าเข้าเยอะ แต่ลองสังเกตดูดีๆสิ ลูกค้าที่ซื้อของจริงๆมีน้อยกว่าที่คิดนะ เอ๊ะ งั้นเหรอครับ พอผมลองสังเกตดูก็พบว่าลูกค้าที่ต่อแถวจ่ายเงินมีน้อยจริงๆ มาทางนี้สิ ผมเดินไปหาคุณเกลเลอร์ ตรงนั้นเป็นลานซักรีด มีลูกค้ายืนต่อแถวอยู่หลายคน แต่ดูแล้วไม่น่าจะทำเงินได้มากมายอะไร หา ร้านซักรีดน่ะเหรอครับ ดูยังไงก็ไม่น่าจะทำกำไรได้มากมายเลยนี่ครับ พอผมพูดจบ คุณเกลเลอร์ก็อธิบายให้ฟัง ร้านซักรีดนั่นเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่ตั้งอยู่ในละแวกนี้ ร้านนี้เป็นหนึ่งในร้านสาขาน่ะ ความยอดเยี่ยมของร้านนี้ก็คือมีบริการอำนวยความสะดวกหลายอย่าง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า เช่นบริการซักรีดเสื้อผ้าระหว่างที่ลูกค้าเดินไปซื้อของ บริการรับเสื้อผ้าจากต่างสาขา และบริการเก็บเสื้อผ้าไว้ในตู้ล็อกเกอร์ ซึ่งลูกค้าสามารถรับไปตอนไหนก็ได้ ที่สำคัญยังมีค่าใช้จ่ายด้านแรงงานน้อย มันจึงเป็นธุรกิจที่มีผลกำไรสูงไงล่ะ แล้วร้านอื่นล่ะครับ กระแสเงินของธุรกิจแต่ละประเภทนั้นแตกต่างกัน ลองดูตัวอย่างที่ทำกำไรในห้างนี้อีกสักร้านก็แล้วกัน อย่างร้านอัญมณีที่อยู่ตรงโน้น มองดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีลูกค้าเข้าร้าน แต่ลูกค้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้ออัญมณีในราคาที่สูงมาก ลูกค้าหลายคนพอซื้อไปครั้งหนึ่งก็กลับมาซื้ออีก ร้านจึงสามารถทำกำไรได้ ทั้งที่แทบไม่มีลูกค้าเข้าร้านไงล่ะ ทีนี้ลองดูร้านอาหารตรงโน้นนะ ดูผิวเผินร้านนี้น่าจะมีกำไรมาก เพราะลูกค้าเข้าร้านเยอะ แต่ด้วยความที่ร้านมีค่าใช้จ่ายด้านแรงงานสูง แต่ต้องเสียค่าวัตถุดิบเลยทำกำไรได้ไม่มาก ทั้งที่มีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย ต่อไปลองดูร้านหนังสือนั่นสิ ร้านนั้นก็มีลูกค้าเข้าเยอะ แต่มันเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยทำกำไร เพราะกำไรที่ได้จากการขายหนังสือต่อเล่มน่ะ น้อยนิดเท่านั้น ทำไมคุณถึงรู้เรื่องพวกนี้ล่ะครับ อย่างกับเห็นตัวเลขยอดขายมาแล้วเลย ที่จริงก็อยากบอกหรอกนะว่าแค่ดูก็รู้แล้ว แต่ความจริงมีรายงานตัวเลขยอดขายส่งมาให้ฉันทุกเดือนน่ะ คุณเกลเลอร์ฉีกยิ้ม เอ๊ะ ทำไมถึงมีรายงานส่งไปให้คุณด้วยล่ะครับ ระบบของห้างนี้น่าสนใจมาก นอกจากจะเก็บค่าเช่าแบบคงที่แล้ว ยังเอายอดขายมาประเมินค่าเช่าด้วย ถ้าร้านไหนทำกำไรมากก็ต้องจ่ายค่าเช่าแพง แต่ถ้าร้านไหนกำไรน้อยก็จ่ายน้อย คนที่มีเงินทุนไม่มาก จึงสามารถเปิดร้านของตัวเองได้ พอใช้ระบบนี้เลยต้องมีการส่งตัวเลขยอดขายไปให้เจ้าของห้างดูทุกเดือน ข้อดีของระบบนี้คือทำให้รู้ได้ทันทีเลยว่าร้านไหนทำกำไรดี และร้านไหนไม่ทำกำไร การบริหารจัดการห้างจึงดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอ๊ะ งั้นก็หมายความว่าห้างนี้เป็นของคุณเกลเลอร์เหรอครับ พอหันหลังกลับไปมองร้านค้าที่เรียงรายสุดลูกหูลูกตา ผมก็รู้สึกว่าตัวเองหดเล็กเหลือตัวนิดเดียว รายได้แปรผันตามระดับความสามารถในการสร้างความพึงพอใจ ใช่แล้ว ฉันวางแผนและสร้างห้างนี้ขึ้นมาเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นเมืองนี้ยังไม่มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเหมือนอย่างตอนนี้ ฉันเลยคิดว่าถ้าสร้างมันขึ้นมา คนที่นี่ก็น่าจะดีใจ เขามองผู้คนที่เดินขวักไขว่อย่างพึงพอใจ เอ๊ะ คุณสร้างห้างนี้เหรอครับ ผมมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ใช่ เจ้าของร้านทุกคนตั้งใจทำงานกันเต็มที่ พวกเขาทำเงินได้จากการทำให้ลูกค้ามีความสุข แล้วส่วนเล็กๆของเงินเหล่านั้นก็ถูกแบ่งมาที่ฉัน ฉันวางแผนสร้างห้างนี้โดยเริ่มต้นจากศูนย์ ฉันหาเงินทุน มองหาเจ้าของร้าน และเสนอพื้นที่ให้พวกเขาได้ทำธุรกิจ ส่วนบรรดาเจ้าของร้านก็ทำธุรกิจของตัวเองในฐานะเจ้าของธุรกิจ ซึ่งค่าตอบแทนที่พวกเขาจะได้รับนั้น ขึ้นอยู่กับความสามารถในการทำให้ลูกค้าพึงพอใจล้วนๆ อย่างนี้นี่เอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากลไกของสังคมสินะครับ พนักงานร้านจะได้รับค่าตอบแทนจากการให้บริการลูกค้า ส่วนเจ้าของร้านก็ได้รับค่าตอบแทนจากยอดขายที่ทำได้ จากนั้นยอดขายส่วนหนึ่งก็จะถูกแบ่งมาให้คุณ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ กระแสการไหลของเงินเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ถูกต้อง ยิ่งทำให้คนอื่นรู้สึกพึงพอใจได้มากเท่าไหร่ เราก็จะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น พนักงานขายในร้านจะได้รับรายได้ตามความสามารถในการขาย เจ้าของร้านจะได้รับรายได้ตามจำนวนที่ลูกค้ายินดีจ่ายให้ ส่วนฉันจะได้รับรายได้จากการมอบสถานที่ทำงานให้ และการทำให้คนจำนวนมากพึงพอใจ ถ้าเธอเข้าใจว่ากระแสของเงินมีที่มาที่ไปยังไง เธอก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจได้ไม่ยาก เข้าใจแล้ว นี่คือแก่นแท้ของธุรกิจสินะครับ ใช่แล้ว เธอควรสร้างสรรค์วิธีทำให้คนอื่นพึงพอใจในแบบของตัวเองขึ้นมา โดยพิจารณาดูว่าเธออยากทำให้คนอื่นพึงพอใจในฐานะผู้สร้างเหมือนฉัน ในฐานะผู้ให้บริการ หรือในฐานะเจ้าของร้าน แต่มีข้อแม้ว่าเธอห้ามฝืนทำเรื่องที่ไม่เข้ากับนิสัยตัวเองเด็ดขาด เพราะเธอจะไม่มีความสุขเลย นอกจากนี้ไม่ว่าเธอจะเลือกทำอะไร ถ้ามันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้ เธอก็จะมีชีวิตที่มั่งคั่งและมีความสุขเช่นกัน แล้วต้องทำอะไรถึงจะเป็นเศรษฐีได้เร็วที่สุดครับ เธอต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง คนที่ทำงานบริษัทได้รับเงินเดือนเพียงน้อยนิด กว่าจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายก็ต้องรอจนเกษียณ ซึ่งหมายความว่าถึงจะทำงานไปชั่วชีวิต ก็ไม่มีทางเป็นเศรษฐีได้อยู่ดี หรือต่อให้อยากทำงานเป็นนักกีฬา นักร้อง หรือจิตรกร ก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆ การมีธุรกิจที่ทำกำไรได้ จึงเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดสำหรับคนทั่วไป ถ้าธุรกิจไปได้สวย แค่ ห้าหก ปี เธอก็น่าจะสร้างทรัพย์สินทำให้มีกินมีใช้ไปทั้งชาติได้แล้ว ผมตั้งใจว่าในอนาคตจะทำธุรกิจของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นผมควรรู้เรื่องอะไรไว้บ้างครับ รู้หรือเปล่า ถ้าปล่อยให้ฉันพูดเรื่องธุรกิจแล้ว ฉันจะพูดไม่หยุดเลยนะ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้เธอยังไม่มีประสบการณ์ทางธุรกิจ เลยยากที่ฉันจะสอนได้หมดทุกเรื่อง เอาเป็นว่าฉันจะสอนเรื่องพื้นฐานให้ก่อนก็แล้วกัน ถ้ารู้เรื่องพวกนี้ เธอก็จะไม่ทำอะไรพลาดง่ายๆ ส่วนรายละเอียดไว้ค่อยไปเรียนรู้ตอนลงมือทำจริงก็ได้ กฎห้าข้อสู่ความสำเร็จทางธุรกิจของคุณเกลเลอร์ ธุรกิจคือการนำเสนอสินค้าหรือบริการที่มีคุณค่ามากพอให้คนอื่นยอมจ่ายเงินซื้อ ฉันอยากให้เธอจำไว้แค่นี้พอ ส่วนเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องสำคัญรองลงมาทั้งนั้น ช่วยอธิบายให้เห็นภาพชัดกว่านี้ได้ไหมครับ พอผมพูดจบ คุณเกลเลอร์ก็เขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า ลงบนกระดาษเช็ดปาก หนึ่ง ค้นหาสิ่งที่ชอบ เวลาทำธุรกิจ อันดับแรกที่ต้องทำคือเลือกว่าจะทำธุรกิจอะไร อย่างที่ฉันเคยบอกไปแล้ว ว่าเธอต้องเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ จากนั้นก็มองหาคนที่ประสบความสำเร็จในสายธุรกิจนั้นให้เจอ ตัวฉันเองชอบงานขาย จะให้ขายอะไรก็ขายได้ทั้งนั้น แต่ส่วนตัวฉันคิดว่าของที่มองเห็นได้ ขายดีกว่าของที่มองไม่เห็น อย่างพวกประกัน กว่าฉันจะเจอกับสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง ก็ขายมาแล้วสารพัดอย่าง ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาทำความสะอาดในครัวเรือน เครื่องครัว หรือของเบ็ดเตล็ด อะไรที่พอจะนึกออก ฉันก็ลองขายมาหมด แต่ของที่ฉันขายแล้วรู้สึกสนุกที่สุดก็คือเครื่องเพชร แน่นอนว่าหล่อๆอย่างฉัน ให้ไปขายของให้ผู้หญิงก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนั่นแหละ เมื่อมองดูใบหน้าของคุณเกลเลอร์ ที่ขนาดผมยังไม่กล้าชมตามมารยาทว่าเขาเป็นคนหน้าตาดี ผมก็เดาเอาเองว่าผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่พูดเก่ง และมีอารมณ์ขันมากกว่าผู้ชายที่หน้าตาดี พวกเธอคงติดใจวาทศิลป์ของคุณเกลเลอร์แน่ๆ สอง ศึกษาทุกเรื่องที่จำเป็นต่อความสำเร็จในธุรกิจที่ทำ เมื่อเจอสายธุรกิจที่ตัวเองชอบแล้ว เธอต้องมองหาคนที่มีผลงานโดดเด่นในธุรกิจสายนั้น จากนั้นถ้าเป็นไปได้ก็ให้เธอติดตามและศึกษาวิธีการทำงานจากเขา การจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ มีเรื่องที่เธอต้องศึกษาและเรื่องที่ต้องทำนับไม่ถ้วน เธอจำเป็นต้องศึกษาทุกเรื่องที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ถ้าศึกษาแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เธอก็จะประสบความสำเร็จได้แค่ระดับกลางๆ คนที่ประสบความสำเร็จระดับกลางกับระดับสูงน่ะ มีความเป็นอยู่ที่ต่างกันลิบลับเลยนะ ดูนักกีฬาเบสบอลเป็นตัวอย่างก็ได้ นักเบสบอลที่ตีลูกโดนสามครั้งจากสิบครั้ง จะมีรายได้สูงกว่าคนที่ตีโดนสองครั้งถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเชียวละ หรืออย่างในการแข่งม้าก็เหมือนกัน เงินรางวัลของที่หนึ่งกับที่สองแตกต่างกันหลายเท่า ระยะห่างระหว่างม้าแต่ละตัวในช่วง สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของการแข่งขัน จะทำให้เราได้รับเงินรางวัลแตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ม้าที่ได้ที่หนึ่งไม่ได้วิ่งเร็วกว่าม้าตัวอื่นชนิดทิ้งห่างไม่เห็นฝุ่น แล้วก็ไม่ได้วิ่งในระยะทางที่มากกว่าม้าตัวอื่นหลายเท่า การตัดสินแพ้ชนะส่วนใหญ่วัดกันที่ความต่างเพียงนิดเดียวแบบนี้แหละ จำเรื่องนี้เอาไว้ให้ดี คุณเกลเลอร์หยุดพักชั่วครู่ แล้วจึงเล่าต่อ ตอนที่ฉันได้ฟังคำสอนของคนที่เป็นอัจฉริยะด้านงานขาย ฉันค้นพบอะไรหลายอย่างที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ หนึ่งในนั้นก็คือความรู้ที่ว่า หากได้รับการฝึกอย่างถูกต้อง ไม่ว่าใครก็สามารถประสบความสำเร็จในงานขายได้ ฉันพยายามคิดค้นวิธีขายของตัวเองขึ้นมา จากนั้นก็เอาไปฝึกให้ลูกน้อง แล้วฉันก็ค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถอยู่สองด้าน ด้านแรกคือความสามารถในงานขาย และด้านที่สองคือความสามารถในการฝึกคนให้เก่ง หลังจากค้นพบความสามารถของตัวเองแล้ว ฉันก็ทำทุกอย่างที่ตัวเองทำได้ เวลาได้ยินเรื่องของคนที่มีชื่อเสียงด้านงานขาย ไม่ว่าจะเป็นงานขายสายไหน ฉันก็จะดั้นด้นไปหา เพื่อขอให้เขาสอนเคล็ดลับความสำเร็จให้ เมื่อรู้ว่าตัวเองมีความสามารถในงานขาย ฉันก็พยายามนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และพร้อมกันนั้นก็เริ่มชักชวนคนที่มีแววด้านงานขายมาทำงานด้วยกัน แล้วทุ่มเทฝึกสอนวิธีขายที่ฉันคิดค้นขึ้นให้แก่พวกเขา ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุด เพราะไม่ว่าจะไปที่ไหนแล้วก็ขายของได้ ขณะตอนที่ทุกคนไปพักร้อนด้วยกัน เผลอแป๊บเดียวพนักงานขายของฉันก็ขายเครื่องเพชรให้กับผู้หญิงที่บังเอิญเดินผ่านมาได้แล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายไปตั้งบริษัทของตัวเอง แต่ตอนนั้นทุกคนยังหนุ่มสาว ไม่ว่าจะทำอะไรก็สนุกไปหมด ฉันมีโรงงานผลิตอัญมณีเล็กๆ และมีหน้าร้านเป็นของตัวเอง และเหนือสิ่งอื่นใด ฉันมีทีมขายที่แข็งแกร่ง ด้วยเหตุนี้ในเวลาไม่กี่ปี ฉันจึงบอกลาช่วงเวลาแห่งความยากจนของตัวเองได้ เพราะแค่ขายเครื่องเพชรได้ชิ้นเดียว ก็มีกินมีใช้ไปทั้งสัปดาห์แล้ว สาม เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆ และอย่ารีบขยายกิจการ ในช่วงเริ่มต้น เธอต้องทำธุรกิจที่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ และไม่ควรทำอะไรเสี่ยงๆ อย่างการรีบลาออกจากงานบริษัท หรือเริ่มต้นก็เปิดกิจการเสียใหญ่โต เพราะถ้าเธอเริ่มต้นทำอะไรเล็กๆ ถึงจะล้มเหลวก็ไม่เจ็บตัวมากนัก แถมยังกลับไปเตรียมความพร้อมแก้มือใหม่ได้ไม่ยาก หรือต่อให้ธุรกิจไปได้สวยตั้งแต่แรก ก็ไม่ควรรีบขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น เพราะการขยายกิจการแบบปุบปับ อาจทำให้เกิดความผิดพลาดร้ายแรงได้ แล้วคุณเกลเลอร์คิดยังไงกับแนวคิดที่ว่าน้ำขึ้นให้รีบตักครับ นี่เป็นแนวคิดในแบบของคนจน โอกาสไม่ได้มีอยู่อย่างจำกัด ประตูแห่งโอกาสไม่ได้เปิดแล้วปิดทันทีโดยไม่ยอมเปิดอีก ถ้าเธอทำธุรกิจถูกวิธี ประตูแห่งโอกาสจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเธอ และเปิดออกเองโดยอัตโนมัติ ถ้าจะให้อธิบายที่ฉันพูดให้เห็นภาพแล้วก็ มันจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าจู่ๆสินค้าของเธอเกิดเป็นที่นิยมขึ้นมา ไม่ว่าจะทำยังไงก็ผลิตไม่ทันยอดสั่งซื้อ ถ้าเธอคิดว่าโอกาสขยายบริษัทมีแค่ตอนนี้เท่านั้น เธอจะกู้เงินมาสร้างโรงงานเปิดร้าน แล้วจ้างพนักงานเพิ่ม แต่เมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ สินค้ากลับไม่เป็นที่นิยมเสียแล้ว ตอนนั้นสิ่งที่เหลืออยู่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใหม่เอี่ยม พนักงานที่มากเกินความจำเป็น และหนี้เงินกู้ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่นานก็จะล้มละลายแน่ๆ เพราะฉะนั้นต่อให้กิจการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เธอก็ควรขยายมันอย่างค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่า พวกยอดสั่งซื้อที่ทำไม่ทัน ก็ตัดใจปฏิเสธไปซะ อันที่จริงการถ่วงเวลาขายออกไป จะทำให้สินค้าเป็นที่นิยมได้นานกว่าด้วยซ้ำ สี่ สร้างวงจรที่ทำกำไร ในการทำธุรกิจ เธอต้องทุ่มเทความสนใจทั้งหมดไปที่วิธีทำให้ลูกค้าพึงพอใจ จากนั้นก็สร้างระบบที่สามารถมอบความพึงพอใจให้กับลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องลงแรงเอง พูดง่ายๆก็คือ ต้องสร้างวงจรที่ทำให้งานกับเงินหมุนเวียนได้อย่างคล่องโดยอัตโนมัตินั่นแหละ วงจรที่ว่าเป็นยังไงหรอครับ ผมถาม ลองนึกภาพธุรกิจสักอย่างขึ้นมาดูนะ อันดับแรกเธอต้องมีลูกค้าเสียก่อน พอลูกค้าซื้อสินค้าหรือบริการของเรา เราก็จะได้เงิน จากนั้นก็มีลูกค้ารายใหม่เข้ามาอีก ธุรกิจจะอยู่รอดได้ก็ต้องมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆแบบนี้แหละ คือสิ่งที่เรียกว่าวงจร ตัวอย่างเช่น ธุรกิจของฉันเป็นธุรกิจขายเครื่องเพชร วงจรของธุรกิจประเภทนี้ จะเริ่มขึ้นเมื่อลูกค้ามาซื้อเครื่องเพชรกลับไป เพราะเครื่องเพชรเป็นของที่ต้องใส่โชว์ ยิ่งถ้าลูกค้าพึงพอใจกับสินค้ามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งใส่อวดให้ใครต่อใครเห็น เรียกได้ว่าเป็นป้ายโฆษณาชั้นดีให้ร้านแบบฟรีๆเลย ทีนี้เมื่อมีคนโฆษณาให้ แนวโน้มที่จะมีลูกค้าใหม่เข้ามาก็สูงขึ้นตามไปด้วย ทำให้เกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำๆ จนกลายเป็นวงจร ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะฉันทำให้ลูกค้ากลายเป็นพนักงานของร้าน โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวนั่นเอง ถ้าลูกค้าคนไหนแนะนำเพื่อนๆให้มาที่ร้านฉัน ฉันก็จะมีบัตรส่วนลดพิเศษ ที่ใช้ได้ภายในหนึ่งปีมอบให้กับลูกค้าและเพื่อนๆที่เขาแนะนำมา พอทำแบบนี้ลูกค้าก็ยินดีมาแข่งกันซื้อเครื่องเพชรใหม่ๆ ช่วงเทศกาลมอบของขวัญ ผู้หญิงมักแพ้คำว่าจำนวนจำกัด ส่วนลด และพิเศษสำหรับคุณ เทคนิคนี้ใช้ได้ผลเสมอ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน หรือวัฒนธรรมใดก็ตาม สุดยอดเลยครับ อย่างกับมายากลแน่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการตลาด หลายๆคนพอได้ยินคำนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นเรื่องยาก แต่จริงๆไม่ยากเลย เธอแค่ต้องคิดว่าอยากได้ใครมาเป็นลูกค้า จากนั้นก็คาดคะเนพฤติกรรมของเขา ถ้าเธอสามารถทำให้เขายินดีจ่ายเงิน และกลายมาเป็นลูกค้าประจำ แล้วแนะนำร้านของเธอให้กับเพื่อนๆต่อได้ เธอก็ไม่ต้องปวดหัวกับการหาลูกค้าอีกเลยชั่วชีวิต เพราะฉะนั้น เธอต้องทำการตลาดให้ดี ถ้าทำการตลาดให้ลูกค้ารู้สึกดีจนเอาไปบอกต่อได้ ธุรกิจของเธอก็ถือว่าประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ถ้าอยากให้ธุรกิจมีกำไร เธอต้องจำเรื่องนี้เอาไว้ให้ดี กำไรเท่ากับความพึงพอใจของลูกค้าที่แสดงออกผ่านตัวเงิน ยิ่งทำให้ลูกค้าพึงพอใจมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรับเงินมากเท่านั้น ธุรกิจที่ดีต้องไม่หวังผลกอบโกยเพื่อกำไรระยะสั้น แต่ควรทำให้ลูกค้าพึงพอใจ เพื่อที่พวกเขาจะยอมจ่ายเงินให้เธอไปชั่วชีวิต ดังนั้น เริ่มแรกให้เธอคิดแค่ว่าทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกดีและพึงพอใจ โดยยังไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องผลกำไร ห้า สร้างระบบที่ดำเนินต่อไปได้แม้ไม่มีเรา หลังจากทำกำไรได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปของเธอต้องทำให้ระบบสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น ไม่ว่าใครจะมาบริหารจัดการก็ตาม ถ้าทำได้ เธอก็เริ่มเข้าสู่หนทางแห่งการเป็นคนมีอิสรภาพแล้วล่ะ ฉันไม่ได้บอกให้เธอรีบเกษียณจากงานนะ แต่ถ้าเธอมีความพร้อมในทุกๆด้าน จนเกษียณตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ งานจะกลายเป็นสิ่งที่เธอเลือกทำเอง ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องทำ ถึงจะเป็นการทำงานเหมือนกัน แต่การทำงานเพราะจำเป็นต้องหาเลี้ยงชีพ กับการทำงานเพราะชอบนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การทำงานเพราะชอบ จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขกับการทำงานเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยทีเดียว ที่ฉันบอกให้เธอสร้างระบบที่ดำเนินต่อไปได้แม้ไม่มีเธอ ก็เพราะธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจำนวนมาก ที่ประธานบริษัทต้องลงมือทำงานเองมากเกินไป การที่บริษัทอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ อาจทำให้เธอรู้สึกดีเหมือนตัวเองเป็นคนสำคัญ แต่จริงๆแล้วมันมีผลเสียมากกว่าผลดีนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าลูกน้องพูดว่า ถ้าไม่มีท่านประธานอยู่แล้วก็ต้องแย่แน่เลยครับ แล้วท่านประธานคนนั้นรู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ต้องถือว่าเขาไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้บริหารแล้วล่ะ เพราะถ้ายังมีงานที่ขาดเขาแล้วดำเนินต่อไปไม่ได้ บริษัทก็จะเติบโตได้อย่างจำกัด จำไว้ว่าเธอจะเป็นผู้บริหารที่เก่งก็ต่อเมื่อมีลูกน้องมาบอกว่า ท่านประธานไม่ต้องมาบริษัทก็ได้นะครับ เท่านั้น แต่ถึงจะมาทำงานทุกวัน เธอก็ควรมาด้วยความรู้สึกที่ว่าจะทำอย่างไรให้ลูกค้าและพนักงานรู้สึกพึงพอใจมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่มาทำงานเพราะรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องมา นี่แหละคืองานของผู้บริหาร มันเป็นงานที่สนุกมากเลยนะ